ดูนะเอ๊ะเอ,อ,อ้ยใหญ่เขาไม่เข้าบ้านเขาไม่เข้าในบ้านน,นอกจากเขาปวดพี่ฝนตกเขาก็ไปขี้ในบ้านแล้วเขาก็นอนอยู่หน้าบ้านเนี่ยเอ๊ะด,ดูเดิกกินอยู่หน้าบ้านเลยนะเนี่ยแม่ทําบ้านให้เขากินอยู่ตรงนี้นอนตรงนี้ไม่เข้าบ้านแล้วนอกจากปวดอึนอกจากหิวจัดๆแต่เมื่อกี้อาหารเมร็ดเนี่ยปละทู กินกินปลาทูปลาทูนึ่งขยำขยำช่วยให้เขาช่วยข้าวถ่วยน้ําอยู่ตรงนี้เขาไม่ไปไหนนอนทั้งวันทั้งคืนนอนจนจนเมื่อยมั้งนี่เห็นช่วยงานแม่เลยกินอย่างเดียวขอพูดได้กินเถอะหลับนอนแล้วก็หลับวันนั้นวันนั้นที่แม่ว่าเขาหายไปนะเขาพีคนนอนอยู่เนี่ยเขาไม่ได้เหม็นยาก,กันยุงหรอก เขาไปลบกับใครมาทั้งตัวเขามีแต่แผลสงสัยโดนตีมาด้วยเป็นลบกับแมวตะอ้วนหรือเปล่าก็ไม่รู้แม่กมวนอนหลับไม่รู้เรื่องสองวันสามวันนอนห้องติดของไม่ออกเลยมันกลัวสงสัยเป็นลบกับแมวตะอ้วนนั่นแหละแผลเต็มตัวเลยโดนดุโดนตบเพิดมาด้วยใชมั้งเช้ามาหาไม่เจอยัน จะเย็นแล้วมาเจออยู่ใต้เนี่ยนอนมึบมบเหมือนก็จะตายก็ลเลยไปอยู่ห้องเก็บของสองสามวันฟื้นมาก็มากินละแม่เรียกหมอแล้วเกือบเสียเงินอีกมันไข้ก็เช็จตัวให้มันมันก็เลยหายไขย้หรือจะเอามันลงที่ต่องนะอร่อยไหมครับลูกชายแม่อร่อยไหมครับ อ,อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหมอ้าไม่อร่อยเหรอนอนออกินแล้วก็จะนอนอืมกินแล้วไปหาน้ํากินก่อนไปขีีไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวขึ้นมานอนต่อเขาก็ไปไปไหนแล้วก็นอนอยู่เนี่ยทาบ้านในเขาแล้วเขาสุใจถูกใจนอกจากวันไหนหนาวอุ่นเข้าบ้าน หลับอย่างเดียวงานการก็ไม่ทำเยี่ยงมันไปหมดวันนึงไม่รู้เป็นร้อยบางทีแม่ยังไม่ได้กินเลยหาให้มันกินเนี่ยเนี่ยวันนี้กินข้าวกับมะขามไปหน่อยนึงก็เหนียวกับมะขามหวานแม้วล่อไปหลาย หลายรอบแล้วเดี๋ยวแม่ว่าจะไปหาของกินอยู่เนี่ยไม่มีอะไรก็จะต้องไข่โอเค